สลับกันไปนะครับ สวัสดีครับคุณลบชัยยาโนเป็นไงครับขอบคุณมากสำหรับใจส้มขอบคุณมากครับ ลองจัดสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง สลับจาก ตอนเช้าครับไปช่องหนึ่งผมจัดขอบคุณคุณลบชัยยาที่ติดตามมานะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณฟิล์มครับคุณฟิล์มคุณโดยคุณโดนอินโดน <laughs> โดนอินโดน โดนแดกครับสวัสดีครับคุณฟิล์มครับคุณลบขอบคุณมากสำหรับ ของขวัญนะครับเขาเรียกอะไรธงมั้งครับ <laughs> สวัสดีครับคุณวิทย์ครับคุณบุญรักษ์ครับ เอาครับ
รสของน้ำต้ม
ภาค
เมื่อก่อนหวานนัก
ผู้จัดหกสิบกว่าแล้วครับผู้จัดพยายามจะข้าม comfort zone นะครับเขาเรียกว่าเขตปลอดภัย เราต้องกล้าข้ามออกมาครับหนุ่มๆสาวๆกล้าข้ามออกมาผมหกสิบกว่าแล้วกล้าข้ามทำอะไรสิ่งที่มันท้าทายในชีวิตครับสวัสดีครับคุณสุวิทย์สองห้าหกครับสวัสดีครับ
แฟนก็ให้ดอก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลบเดี๋ยว